โอเคนะ สวยว่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับ นักท่องเที่ยวก็มีนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ วันนี้เป็นวันที่ 24 พฤศจิกายน 2566 นะครับ มองจากวิวไกลๆครับ มีภูเขารอบเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆครับ มีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคนไทยนี่รู้จักอยู่แล้วนะครับผาซ่อนแก้ว แต่อยู่ที่ว่าจะได้มีโอกาสมาหรือเปล่านะครับ สวยมากๆครับผม โอเคครับผม ท่านใดผ่านมาก็แวะมาได้นะครับ แวะมาเที่ยวได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สวัสดีครับ